หก วิธีรับมือกับความกดดันทางสังคม มัทฉะวันละแก้วกับหนังสือแด่นักเตร็ดเตร่ทางใจในตอนที่มีชื่อว่า เลิกดูนาฬิกาสังคมใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเอง หลายๆ ครั้งเรามักเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเสมอว่า อายุเท่านี้แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนนั้นคนนี้เลย มาดูวิธีรับมือและเรียนรู้ที่จะมีความสุขในแบบของเรากันดีกว่า หนึ่ง นิยามความสำเร็จในแบบของตัวเอง ลองจินตนาการใช้ชีวิตที่มีความสุขในแบบของเรา ภาพความสำเร็จของเราจะเป็นแบบไหน สอง สำเร็จช้าไม่ได้แปลว่าล้มเหลว สาม อย่ารีบตัดสินใจเพียงเพราะรู้สึกว่าตามคนอื่นไม่ทัน สี่ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หนึ่งทางที่จะช่วยหยุดเปรียบเทียบได้ก็คือการลดโซเชียลมีเดียลงบ้าง ห้า รู้ว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียว ยังมีอีกหลายคนที่รู้สึกกดดันจากนาฬิกาทางสังคมเหมือนกัน ดังนั้นหาความสุขในแบบของเราและเป็นกำลังใจให้คนอื่น และ หก อย่าลืมใจดีและยินดีกับความสำเร็จของตัวเองแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม